กุ้งอบเนยนะครับ มุมนี้ก็ถ่ายจากมุมห้องครัว ตามวิถีชีวิตของคนอยู่คอนโดนะครับ วันนี้นอกจากมีกุ้งอบเนยนะครับ เป็นอาหารซีฟู้ดเรายังมีกิมจิแก้เลี่ยนนะครับ มีอะโวคาโด พี่ที่ทำงานเอามาฝากนะครับ พร้อมกับจะทำเป็นสลัดนะครับ น้ำอาจจะไม่เข้มข้นแต่ว่ารสชาติ มันๆ เปรี้ยวๆ ดูหน้าก็รู้นะครับ นี่คือผักแก้เลี่ยนนะครับ เดี๋ยวอาจจะทำเป็นสลัดด้วย ที่สำคัญแน่อะไรฮะ ปูอัด มีอะไรก็ยัดยัดหมดครับ ชีวิตคอนโด น้ำจิ้มสุกี้นะครับ กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะครับ